อ๋อ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะบิมก็เข้าป่ามาหาเห็ดหลังเลิกงานนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 6:55 น.นะคะ หรือว่า 18:55 น.นะคะ ตอนนี้เราเอารถจอดตรงนี้นะคะ แล้วก็เดินมาเลย เดินมาปุ๊บทุกคนดู อันนี้เห็ดอะไรอ่ะ
เห็ดไข่ห่าน
อันนี้เห็ดไข่ห่านนะคะ เราไม่มีอุปกรณ์อะไรมาเลยนะคะทุกคน วิธีก็จะประมาณนี้ โอ้เดี๋ยว ให้พ่อทำความสะอาดเองเนาะ <laughs> อุ้ยเก็บแล้วนะ เนี่ยตรงนี้มันกำลังจะออกอันนี้ไว้ไหม ไว้ให้เผื่อคนเข้ามาทีหลังเราเนาะ ตรงนี้ก็มีค่ะทุกคน ทุกคน อันนี้ชูช่อ ชูช่อ สวยงามสง่า ไปต่อ
โอเค
โอเค คลิปนี้บิมจะโดนด่าอีกไหมเนี่ย โอเค
ดูได้เท่าไหร่ละ
นวลนางนั่นกัน
นี่นะ
ทุกคน ตรงนี้ก็ใช่ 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 ตื่นเต้น
เออนี่ไข่ห่าน
ตรงนี้อีก
เอามาทักก้อนแบบนั้นเลย
โอ้
ดูหน่อยดิ
ทุกคน เยอะมาก
ไข่ห่านเลยไข่ห่าน
แม่บี้มีถุงไหม จะแยกอะมันมีขี้ดินอะ
ไม่เป็นไรเอาไว้ด้วยกันแล้ว
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ ว่าจะกลับแล้วนะคะ โอ้ อันนี้ต้องแกะออกแบบนี้
เดี๋ยวเขาได้นะ
<laughs> เหรอ อ่ะโอเคแค่นี้พอแล้วเดี๋ยวมีคนด่า เก็บเห็ดทีไรโดนด่าทุกทีนะคะ เนี่ยคือว่าจะกลับแต่ว่าดู ทุกคน นี่ เห็ดยังไม่ทันได้ออก
กำลังจะ
ก็ถูกคุมกำเนิดเสียแล้ว บิมเด็ดมันไม่สวยอ่ะ เต็มเลย อุ้ยเห็ดบิมหลุด ออกจากกระเป๋า
ดูนะ ได้เกือบเต็มแล้วนี่แหละได้เยอะอยู่
ได้เยอะเนาะ
เยอะเยอะ
เมื่อกี้เหมือนพี่เหยียบของน้องตรงนี้
เหยียบก้อนหิน
นี่
อ๋อ ใช่เหรอ
พี่นิสัยไม่ดีอ่ะ น้อง
ไปกลับได้ละได้เยอะละ เดี๋ยวข้ามวันนี้ตอนนี้กี่โมงแล้วนะ
ตอนนี้ 19:22 น.ค่ะ 19:22 น.อุ้ย หาเห็ดสนุกเนาะฟินกว่าได้กินเห็ดอีกทุกคน
<laughs>
คนหาเห็ดมันฟินกว่าได้กินเห็ดอีก บิมว่านะถ้ามัน สว่างกว่านี้บิมน่าจะเห็นเห็ดเยอะกว่านี้นะคะตอนนี้คือบิมถึงขั้นต้องใช้ไฟฉายจากมือถือแล้ว บิมกลับบ้านดีกว่าบิมมองไม่เห็นอะไรแล้วทุกคนบิมกลับก่อนนะคะสวัสดีค่ะคือตอนนี้มันมืดแล้วนะคะถ้าเราไปอยู่ที่หมู่บ้านตัวเองอ่ะมันจะไม่มืดขนาดนี้แต่ว่าตอนนี้มันเป็นในป่าเนาะป่านี่ค่อนข้างที่มีต้นไม้เยอะนะคะ
ที่รักมืดแล้ว
แป๊บนึงเดี๋ยวก่อน
<laughs>
โอ้ยกำลังมาน่ะ อันนี้ มันเปียกแบบเนี้ยแต่มันเป็นเห็ดกินได้เนาะ ตายแล้ว มันมืดแล้วนะคะประสิทธิภาพการมองเห็นของเรา ก็ ลดลง อุ๊ยอันนี้ล่ะใช่ไหม เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ เห็ดเต็มเลยนะคะทุกคนมีทั้งเห็ดกินได้และกินไม่ได้ ไปกับคน <laughs> ถ้าเป็นไปคนเดียวคือได้เต็มกระเป๋า แต่ ต้องเอามาคัดอีกทีว่า กินได้หรือไม่ได้ แต่ วันนี้ไปกับคนรู้นะคะ ว่าเห็ดไหนกินได้กินไม่ได้ทั้งหมดนี้กินได้นะคะ ภูมิใจนำเสนอมากว่า 19:41 นะคะ